สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมแสบคนนครนะครับ ก็วันนี้ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ เรามีพระก็ยังเป็นพระหลวงพ่อพัดวัดไร่ด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ที่นิยมกันนะครับ ก็จะมีรุ่นก็จะมีวันนี้ก็จะมีแซมมาตรงที่ นี่ฮะ งาช้างพระพิฆเนศครับ งาช้างพระพิฆเนศ สวยมากครับนี่ฮะเป็นงาช้างครับ เป็นงาช้างพระพิฆเนศนะครับ นี่ขาวเลยนะครับ นี่ท่านใดที่ชอบงานะครับ แล้วก็เป็นพระพิฆเนศด้วยนะครับนี่ฮะต้ององค์นี้เลยนะครับ นี่ฮะ เป็นงาช้างแท้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ที่มานะครับว่า งาช้าง พระพิฆเนศออกจากวัดอะไรจำไม่ได้นะครับ จริงๆรู้นะครับ รู้แต่ว่าผมจำไม่ได้ครับ เพราะว่าเช่ามานานแล้วนะครับ นี่สวยครับ ใครที่ชอบงาช้างพระพิฆเนศนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ผมแสบพระนครนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับนี่ฮะ งาช้างพระพิฆเนศนะครับ ใครรู้ที่นะครับ นะตอนนี้กำลังหาเจ้าของอยู่ งาช้างพระพิฆเนศสวยครับ นี่เรียกมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ นะครับสำหรับงาช้างใครที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับนะตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ นี่ เบอร์โทร 0846969398 นะครับ มาดู จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นี่ เสือคาบแก้วนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ ลงยาเขียว ลายกระหนกข้างสีแดงครับนี่ฮะ สวยสดงดงามครับคุณลูกค้าครับ สร้างพระออกมาปี 63 นะครับ นี่ใครปีนี้ปีเสือนะครับ ใครที่ชอบ นะครับ เสือบ่งบอกถึงบารมีนะครับ ดูให้ชอบครับ ราคาก็สอบถามโทรกันเข้ามาสอบถามแล้วก็ว่า หรือว่า add ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยครับนะ add เบอร์โทรไปไลน์ก็ขึ้นครับนี่ฮะ นี่ครับ เสือคาบแก้วนะครับหลวงพ่อพัดไว้ด้วยนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองครับ นะ นี่อัดกรอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูอีกเหรียญนะครับ เลื่อนสมศักดิ์นะครับ เลื่อนสมศักดิ์หลวงพ่อพัดไว้ด้วยนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาแดง นะครับเหรียญนี้สวยสดงดงามครับ นี่ฮะเหรียญสมศักดิ์นี่ใครที่ เช่าไปก็ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ เป็นสิ่งที่ดีครับ เป็นเนื้อเงินนะครับลงยาแดงนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ เลขโค้ด6851นะครับ เลขโค้ด6851นะครับสำหรับเลื่อนสมศักดิ์ หลวงพ่อพัดวัดไร่ด้วนนะครับ นี่ฮะ นะครับ จมูกเหรียญสวยนะครับ 100% นะครับ นี่ท่านใดที่สนใจก็ทักทายแสบคนนครมาได้นะครับ นี่ฮะ ตามเบอร์โทรครับเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับนี่ฮะ ครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อพัฒน์วัดไร่ด้วนนะครับ นี่ฮะเหรียญเจ้าสัวครับ พระออกปี61ครับ โทษทีพระออกปี62ครับ62นี่ฮะ พระปีเก่าเหรียญเจ้าสัวข้างหลังเป็นลายมังกรนะครับขึ้นคอได้เลยครับ นี่ฮะ ข้างหลังเป็นลายมังกรนะครับเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อพัฒน์วัดไร่ด้วนนะครับ นี่ใครที่สนใจนะครับทักทายแสบคนนครมานะครับ เหรียญเจ้าสัว ใครที่ชอบไลฟ์สดนะครับคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้แสบคนนครหน่อยนะครับจะขอขอบคุณเป็น อย่างสูงนะครับ นี่ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อพัฒน์วัดไร่ด้วนนะครับนี่ เหรียญนี้สวยนะครับ ใครท่านใดที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับสำหรับเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อพัฒน์วัดไร่ด้วนนะครับ นะแบ่งปันกันไปเหรียญไม่แพงครับเหรียญไม่แพงนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนนะครับ นะครับ วันนี้ก็มีเหรียญให้ชมอยู่4เหรียญนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็จะเอาเหรียญสวยๆมาแบ่งปันกันอีกนะครับวันนี้สวัสดีครับ